สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูแจนนะคะในโยคะนักวิ่งนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นโยคะสำหรับโรครองช้ำนะคะ หรือคนที่มีอาการเอ็นฝ่าเท้าอักเสบนะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะว่ามีท่าอะไรบ้าง โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มท่าแรกนะคะ คือท่า downward facing dog นะคะโอเค เริ่มจากนะคะวางมือลงกับเสื่อนะคะ ก้าวเท้ามาด้านหลังนะคะ มือวางนะคะ กว้างเท่าความกว้างหัวไหล่นะคะ กางนิ้วกว้างๆนะคะ จากนั้นเท้าค่ะ กว้างเท่าความกว้างสะโพกนะคะ พยายามดันมือไปด้านหน้าแล้วดึงสะโพกขึ้นด้านบนนะคะ แล้วมองที่ปลายเท้าไว้ ทีนี้ถ้าเราเห็นส้นเท้านะคะ ให้บิดปลายเท้าเข้ามานิดหนึ่ง ขมแมวท้องนะคะ จากนั้นนะคะ ค่อยๆยกส้นเท้าซ้ายขวาสลับไปเรื่อยๆค่ะ ไปช้าๆนะคะ ค่อยๆทำสลับไปเรื่อยๆ โอเค ยกส้นเท้าย่ำเท้าไป 5-10 ครั้งนะคะ จากนั้นนะคะ ยกส้นเท้าขวาค้างไว้นะคะ กดส้นเท้าซ้ายลงเท่าที่ได้นะคะ แล้วดึงสะโพกขึ้น เก็บท้องนะคะ มองปลายเท้าไว้เสมอนะคะ ค้างท่าประมาณ 5-10 ลมหายใจนะคะ แล้วสลับข้างโอเค สำหรับคนนะคะ ที่ตึงมาก วางส้นเท้าไม่ได้ให้งอเข่านิดนึงนะคะ แล้วย่ำเท้านะคะ อยู่กับที่ โอเคค่ะสำหรับท่าที่2นะคะ ในการช่วยเรื่องรองช้ำนะคะ ก็คือท่า Garland Pose นะคะเราจะเริ่มจากท่ายืนนะคะ เท้ากว้างเท่าความกว้างสะโพกนะคะ งอเข่านิดนึงหายใจออกนะคะ แล้วค่อยๆพับตัวลงนะคะ พอมือถึงเสื่อแล้วเราค่อยๆขยับเท้านะคะ ออกไปด้านนอก ทีละนิดนะคะ กว้างประมาณสะโพกนิดนึงเกินสะโพกเราไปนิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะ ค่อยๆลดสะโพกลงนะคะ เหมือนเรานั่งยองๆ แล้วปลายเท้าชี้ออกไปด้านนอก 45 องศานะคะ เอามือพนมกันกลางอก เอาศอกซ้ายศอกขวาดันหัวเข่าด้านในไว้นะคะ ยืดอกขึ้นมา ยืดกระดูกสันหลังนะคะ ให้หลังยืดๆยาวๆไว้ แล้วมองมาด้านหน้านะคะ ค้างท่าประมาณนะคะ 5-10 ลมหายใจนะคะ สำหรับคนที่ไม่สามารถวางเท้าอย่างนี้ได้ ให้หาผ้าขนหนูนะคะ มาลองด้านส้นเท้าเพื่อ support ส้นเท้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ค้างท่าไว้เหมือนกันค่ะ 5-10 ลมหายใจ จากนั้นพอครบ 5-10 ลมหายใจนะคะ ค่อยๆ วางมือลงกับเสื่อนะคะ หรือพื้น แล้วค่อยๆ ยกสะโพกขึ้นนะคะ จากนั้นค่อยๆ บิดเท้านะคะ ขยับเท้ากลับมานะคะ แล้วงอเข่านิดนึง จากนั้นค่อยๆ หายใจเข้ายกตัวขึ้นมาค่ะ โอเค หวังว่าคงไม่ยากเกินไปนะคะ ลองทำกันดูนะคะ หลังจากที่เราทำท่าโยคะไปนะคะ ในวันนี้ก็มี 2 ท่าก็คือ downward facing dog กับ garland pose นะคะ นอกจากนี้ค่ะเรายังสามารถใช้ลูกบอลนะคะ หรือลูกเทนนิสนะคะ ในการวางแล้วก็เหยียบนวดคลึงได้ ซึ่งสามารถทำได้ทุกวันเหมือนท่าโยคะนะคะ หรือจะใช้ ข้อนิ้วค่ะ นวดฝ่าเท้าตรงที่เราปวดตรงที่เรารู้สึกว่ามันเป็นก้อนๆ นวดทุกวันค่ะ ทุกคืนก่อนนอน 2-3 อาทิตย์เดี๋ยวก็จะดีขึ้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะโยคะสำหรับนักวิ่งนะคะ ก็อยากให้ฝากติดตามในเพจ ThaiRun นะคะ แล้วก็ของครูแจนก็คือโยคะ at First Sight นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ